ยายจะผัดถั่วใส่ไข่ชั่วชั่วชั่วโอ้ยใบใบไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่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  ใส่ผงชูรสก่อนเอาใส่ถั่วตามลงไปชั่ว เอาผัดไปเรื่อยๆก่อนใส่ไข่ใส่ทีหลัง ถั่วสุกก่อน ไข่ใส่ทีหลัง ขอน้ำตาลใส่นิดเด้อขอน้ำตาลขอ น้ำตาล ขอซีอิ๊วน้อยๆ
อยู่ซอส
เดี๋ยวมันจะเค็มโอ้ซีอิ๊วว่าซอสกับว่า ยายลืม ซอส ผัดถั่วให้มันสุกก่อนค่อยเอาไข่ตามลง มันผัดบ่ยากดอกไข่ ถั่วขอมันสุกจักหน่อยก่อน ขอสุกจักนิดก่อน เอาขอน้ำใส่จักหน่อยเนี่ยเด้อ น้ำใส่จักหน่อย ยั่ว ใส่น้ำหลาย ขออีกจักหน่อย ขออีกจักหน่อย ใส่ไข่ใส่ไข่ ยายสิตีไข่ลงใส่เด้อบัดนี้เด้อ ตีไข่ลงใส่ก่อน พัว พัว เอาผัดไปเรื่อยๆ ไข่สุกก็ตามด้วยหอม ไข่สุกก่อน ตามไปด้วยหอม ไข่มันสุก จานนี้เสร็จ ไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ไข่สุกแล้วก็จะโรยหอม โรยหอมโต เอายายสิโรยหอมเด้อบัดนี้เด้อ ยายโรยหอมใส่จักหน่อยมันสิกระจายให้มันได้หอม ผัดไปเรื่อยๆก่อน ยายก็จะชิม โอ้ยขอน้ำจักหน่อยนึงใหม่ ไว้ทีหลังก็ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวยายชิมก่อนบัดนี้ ยายจะชิมก่อน พอดีแล้ว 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 ต้องใส่หยังอีก พอดีเลยบัดนี้ ยายจะปรุงแล้วเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้ สุกเรียบร้อยแล้ว ยายจะปรุงก่อน เรียบร้อยแล้ว ยายปรุงแล้ว ตักใส่จาน ผัดไข่ใส่ถั่วใส่หอม
หอมเลย
หอมตั๊ว เครื่องหอม ทั้งกระเทียมทั้งนี่เนาะ ก็หอมตั๊ว บ่หอมไปใส่ มีหมดทุกอย่าง